อ่านักเรียนครับ ปัจจุบันอายุของนุ่นและโบเนี่ยมีอัตราส่วนเป็นหนึ่งต่อสาม เมื่อสี่ปีที่แล้วอายุของนุ่นและโบมีอัตราส่วนเป็นหนึ่งต่อห้า ปัจจุบันนุ่นและโบมีอายุกี่ปี ถ้านักเรียนเจอโจทย์ประเภทอายุแล้วมีอัตราส่วนเกิดขึ้นเนี่ยให้พยายามสร้างตารางนะครับ นะสร้างมาเป็นตาราง อ่ะตารางสร้างยังไงนะครับครูก็จะเขียนเวลา timeline timeline เนี่ยก็จะมีปจบปัจจุบัน นะครับ แล้วก็มี สี่ ปีที่แล้ว นะครับสี่ปี แล้วนะครับสี่ปีที่แล้ว นะ ทีนี้ เขาบอกอายุในปัจจุบันเพราะฉะนั้นปัจจุบันนะครับอันนี้ครูเขียนไว้เผื่อเป็นช่องอนาคตนะครับ ทีนี้โจทย์เขาบอกปัจจุบันตัวละครมีอยู่กี่ตัวมีสองตัวก็คือมีนุ่นแล้วก็มีโบนุ่นกับโบนะครับนุ่นกับโบ โอเคไหมนะครับนุ่นกับโบ เราก็ต้องไปเขียนกำหนดตัวแปรขึ้นมานะครับกำหนดตัวแปรขึ้นมานะ ปัจจุบันอายุของนุ่นและโบเป็นหนึ่งต่อสาม นะครับนุ่นถ้า x โบกี่เท่าหนึ่งต่อสามโบสามเท่าโบต้องกี่ x นักเรียน สาม x โอเคไหมนุ่นนุ่น x โบต้อง สาม x สี่ปีที่แล้วถ้าตรงนี้ x ตรงนี้ต้องเอา x ลบอะไรลูก x ลบสี่ ตรงนี้ถ้า สาม x นักเรียนนะครับก็เอา สาม x ลบสี่เพราะมันถอยไปสี่ปี ถูกไหมเขาบอกว่าสี่ปีที่แล้ว นะครับอายุของนุ่นต่อโบเนี่ยเป็นหนึ่งต่อห้าครูก็เขียนเลยว่านุ่น นะครับต่อโบอย่างนี้ก็ได้เขียนเป็นรูปอัตราส่วนเป็นหนึ่งต่อห้า ก็คือหนึ่งต่อห้า โอเคไหม เราสามารถเขียนอัตราส่วนในรูปเศษส่วนได้นะครับนุ่น นี่เราต้องพูดถึงเรื่องเมื่อสี่ปีที่แล้วเราก็ต้องมาดูช่องนี้ครูดอกจันไว้ ว่าสี่ปีที่แล้วนุ่นต่อโบ นุ่นคือเท่าไหร่ได้เรียน x ลบสี่โบคือ สาม x ลบสี่ เท่ากับหนึ่งส่วนห้า เวลาเราแก้สมการตัวนี้ให้คูณไขว้นะครับสมการที่อยู่ในรูปเศษส่วน คูณไขว้เข้าไป ตัวนี้ก็ห้าคูณกับวงเล็บ x ลบสี่ตรงนี้ ก็หนึ่งคูณกับ สาม x ลบสี่ ก็ได้ สาม x ลบสี่ นะครับต่อมาใช้สมบัติการแจกแจงห้าคูณ x ได้ ห้า x ห้าคูณลบสี่ได้ลบยี่สิบเท่ากับ สาม x ลบสี่ นะครับในสมการนักเรียนก็จะย้ายข้างลบก็ย้ายมาบวก ตัวนี้บวกก็ย้ายไปลบครูก็ย้ายมาลบนะครับ ห้า x ลบ สาม x ตัวนี้ยี่สิบก็ย้ายไปบวก นะครับตรงนี้ก็จะเป็นยี่สิบแล้วก็ลบสี่อยู่อย่างเงี้ยนะครับย้ายไปบวกถูกไหมยี่สิบ กับลบสี่ ห้า x ลบ สาม x เหลือ สอง x ยี่สิบลบสี่เหลือ ยี่สิบลบสี่เหลือ สิบหก คูณอยู่ย้ายมาหาร x เหลือ แปด เพราะฉะนั้นปัจจุบันนุ่นก็อายุกี่ปีครับ แปด โบ สาม เอ็กซ์ ก็คือ ยี่สิบสี่ ปี โจทย์อายุนี้น่าสนใจมากนะครับ โอเคไหม เพราะฉะนั้นพอเราตั้งสมการได้แล้วปั๊บเนี่ย เราก็ต้องแก้สมการอัตราส่วนนะครับ โดยการที่เราคูณไขว้เข้าไป